ดูไบคุยโว ตั้งเป้าจะเป็นเมืองที่ดีที่สุดในโลกที่คนจะมาอาศัย และเป็นเมืองแห่งอนาคต คือถึงกับกระอักเลยนะครับ รู้จักไหมครับ ดูไบอยู่ที่ไหน ให้ดูแผนที่ นี่มีที่ปักสีแดงนั่นคือจุดเล็กๆนั่นคือดูไบ แล้วประเทศรอบๆเป็นอะไรเนี่ย อิรัก อิหร่าน ซาอุ โอมาน คูเวต กาตาร์ อ้าว เรื่องเดี๋ยวนะ พวกนี้คืออะไรครับ เท่าที่เราภาพพจน์ของที่เราจำก็คือทะเลทราย อ่า แล้วนี่คือเป็นดูไบเองก็อยู่ตรงนี้ United Arab Emirates เป็นเมืองหนึ่งในประเทศนี้ไม่ใช่เป็นชื่อประเทศแต่เป็นเมืองหนึ่งในประเทศ ยู เอ อี เขาบอกว่าจะเป็นเมืองที่ดีที่สุดที่เนี่ยนี่นี่ไม่ได้โม้นี่ไง ก็คือเขาตั้งเป้าตอนนี้จะกำลังพยายามทำ to make Dubai the city of future and the world best place to live work and invest โอ้นี่เมืองทะเลทรายจะเป็นเมืองที่ดีที่สุดในโลกที่จะอาศัยอยู่ครับประเทศอุดมสมบูรณ์กระอักพอดีอันนี้เป็นประโยคหนึ่งในข่าวก็เลย แต่ว่าเห็นว่าน่าสนใจดีเลยยกมาครับประเทศอุดมสมบูรณ์ยังไม่กล้าจะพูดแบบนี้เลย เพราะเราก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ แต่นี่คือเขาทำตลอดนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นทะเลทรายแต่เขาทำตลอดพัฒนาเมืองตลอด เนี่ยในรูปเนี่ยของแบบนี้เราเคยเห็นในประเทศเราบ้างไหมครับ อะไรไม่รู้อะยังกับต่างดาวอะถึงเป็นทะเลทรายแต่ว่าดูบรรยากาศก็คือก็เป็นเพราะว่าทึมๆก็เพราะว่าทะเลทรายแต่ดูก็ยังมีตึกสูงๆมากมาย นี่ถ้าไม่บอกนึกว่าลอนดอนนะครับ มีอ่าอะไรนะ <laughs> ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เออล้อหมุนนะ <laughs> แล้วดูดิ มีแบบนี้ด้วยอ่ะ เออ คือคือจะไม่มีทางไม่เขาเรียกอะไรนะ มันเป็นระเบียบแล้วก็มันดูมันดูดีอ่ะ แต่ดูภายนอกเมืองนะครับ นี่ไงทะเลทรายอย่างที่บอก เห็นไหม แต่กล้าพูดว่าจะเป็นเมืองที่ดีที่สุด ที่จะคนจะอาศัยอยู่ ก็ตึกที่สูงที่สุดในโลกนะครับ อยู่ที่นี่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบชั้น สูงมาก แล้วดูเมืองกลายเป็นแบบดูดีมากๆ ก็ตามหัวข้อนะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ทำไมดูไบจะกลายเป็นเมืองจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยว ก็ไม่ใช่แค่ฝันไปเอง แต่ว่ามีคนจัดอันดับให้แล้ว ว่าเมืองดูไบเนี่ยเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวที่มาอยู่ระยะสั้นเนี่ยชื่นชอบมากที่สุด คงอยู่อยู่ยาวคงคงลำบากนิดนึง เพราะว่าค่าครองชีพอาจจะสูง ก็ทะเลทรายก็ไม่แปลกอยู่แล้วอ่ะเขาก็ต้องหลายอย่างก็ต้องนำเข้าจากที่อื่นมาอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้ามาเที่ยวมาอะไรระยะสั้นเนี่ยดีมากแน่นอน ไม่ใช่แค่นั้น จากการสำรวจของ TikTok เหรอ <laughs> เขาบอกว่าดูไบนี่เป็นเมืองยอดนิยมอันดับสองไปแล้วอย่างแน่นอน วิดีโอที่มีแฮชแท็กคำว่าดูไบ เนี่ยมียอดวิวถึง แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ไป แปดสิบเอ็ด ล้านวิว สิ่งที่ทำให้ดูไบ โดดเด่นแล้วก็เป็นกลายเป็นที่นิยมก็คือมาจากสถาปัตยกรรมที่ น่าเขาเรียกนะน่าทึ่งมากๆสร้างความประทับใจ ให้กับคนที่เข้ามา เอ่อรวมทั้งมี ชายหาดที่ยอดเยี่ยมนะครับเขาก็ติดทะเลไงถึงเป็นทะเลทรายเขาก็ติดทะเลไงแล้วก็เป็น หนึ่งในจุด ชมวิวที่ดีที่สุดในโลก นักเดินทางทุกคนที่ได้มาดูไบเนี่ยก็ยากที่จะลืมประสบการณ์อันน่าประทับใจตรงนี้ แล้วก็ทางรัฐบาลของดูไบก็ต้องการดึงดูด คนเข้ามามากขึ้น คือก่อนโควิดเนี่ย ดูไบเนี่ย ยังแพ้ อ๋อไม่ใช่สิดูไบนี่เรียกได้ว่าหายใจรดต้นคอกับภูเก็ตเลย ภูเก็ตได้สิบสี่ล้านดูไบได้สิบหกล้านถ้าจำตัวเลขไม่ผิด แต่ว่าพอโควิดปุ๊บดูไบแซงไม่ไม่เห็นฝุ่นเพราะว่าเขาไม่ได้จิตตกเรื่องโควิดแต่ขณะที่ของเรายังตอนนี้ไม่รู้ปีไหนถึงจะฟื้นตัวกลับมาแล้วก็ดู เอ่อสภาพของบ้านเมืองก็น่าน่าจะต่างกันอย่างสิ้นเชิง ก็ไม่ได้บอกว่าของเราไม่ดีแต่เพียงแต่ว่า เอ่อถ้าเกิดว่า มีการพัฒนามากขึ้นก็จะสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นได้มากขึ้น คิดดูว่าถ้าจำนวนนักท่องเที่ยวใกล้เคียงกันแต่ดูไบจะมากกว่าหน่อยในช่วงก่อนโควิดนะครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายต่อหัวเนี่ยน่าจะต่างกันมากอยู่แล้วฉะนั้นจำนวนคนพอๆกันแต่ใช้จ่ายกันคนละเรื่องอะไรอย่างนี้อย่างสมมุติว่าของเราต่อหัวสมมุติสมมุติว่าหนึ่งร้อยบาทของเขาอาจจะสองร้อย สามร้อย งั้นคูณจำนวนคนเข้าไปรายได้ก็ต่างกัน เฉพาะในปีนี้ ดูไบมีคนเข้ามาแล้วถึง เจ็ดจุดหนึ่งสอง ล้านคนเรียกได้ว่าทั้งปีน่าจะ เกือบเท่ากับก่อนโควิดแล้ว ในขณะที่ของเรานะหรือ ทั้งประเทศเราตั้งเป้าว่าสิบล้านทั้งประเทศนะครับอันนี้เขาแค่เมืองเดียวนะ ไม่ได้ไม่ใช่ทั้งประเทศ ยู เอ อี นะเขาแค่เมืองเดียวนะ ของของเราทั้งประเทศยังยังจะได้แค่สิบฉะนั้นถ้าเฉพาะเมือง อย่างภูเก็ตที่เคยสูสีกับดูไบมาก่อนก็คงคงห่างกันมาก แถมผู้บริหารของดูไบ ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์อีกด้วยก็ยังบอกว่าวิสัยทัศน์คือเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผู้บริหารจริงๆคือไม่ที่เราพูดมาทั้งหมดนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคนท้องถิ่นใดๆเลยคนท้องถิ่นทำดีอยู่แล้วแต่เกี่ยวกับผู้บริหารเพราะบริหารเขามีวิสัยทัศน์ที่แปลงโฉมเมืองทะเลทรายแห่งนี้นี่คือไม่ใช่ว่า เป็นเจริญมานานแล้วหรืออะไรนะเพิ่งเจริญขึ้นมาในช่วงสักสิบกว่ายี่สิบปีที่ผ่านมานี่เองคือพลิกโฉมอย่างรวดเร็วมากเพราะ วิสัยทัศน์ของผู้บริหารที่เขาอยากจะทำให้ดูไบเนี่ยเป็นเมืองแห่งอนาคตแล้วก็เป็นเมืองที่ดีที่สุดในโลกที่จะ สามารถอาศัยหรือว่าทำงานหรือว่าลงทุน ดูไบเองก็กำลังพยายามพัฒนาตัวเองให้เป็นสถานที่ที่มีความคุ้มค่า กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา แล้วก็เนี่ยโรงแรมที่อยู่ในดูไบเนี่ยก็มีการเข้าพักโดยเฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งซึ่งเพิ่งจะเพิ่งจะมาตรการโควิดของทั่วโลกเนี่ยเพิ่งจะผ่อนคลายนะครับ ก็ยังได้ขนาดนี้ ขณะที่ของไทยตอนนี้ต่อให้เปิดประเทศแล้ว อ่าเขาบอกว่าในวันธรรมดายังได้แค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะว่าของเราเนี่ยคืออย่างที่บอกถ้าจะพูดอะไรก็หมายถึงส่วนกลาง คน คนประชาชนเอกหรือเอกชนเขาทำได้ดีอยู่แล้ว อ่าเป็นตัวพยุงประเทศเอาไว้ <laughs> ส่วนกลางไม่ได้ทำอะไร นอกจากเปิดอย่างเดียว ก็ อันนี้คือเขาทำตลอด จุดเด่นของดูไบก็อย่างเช่น ตึกที่สูงที่สุดในโลกนะครับ เอออ่านว่าอะไรไม่รู้อะ คาลิฟาอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ ชั้น เป็น เป็นทั้ง shopping mall อันน่าทึ่ง มีทั้งอควาเรียมด้วย อ่ะทะเลทรายมีอควาเรียม มีการโชว์แสงสีเสียง มีดูไบ Fountain Miracle Garden Global Village และอื่นๆอีกมากมายครับ ในตึกที่สูงที่สุดในโลกแห่งนี้ อ๋อ รอบๆด้วยไง รอบๆก็มี ก็มีเรื่องของกฎท้องถิ่นนะครับ แต่ถ้าเราพูดถึงทางตะวันออกกลางเนี่ย ก็ภาพพจน์จะดูว่าเคร่งศาสนา อย่างเช่นผู้หญิงก็จะต้องสวมผ้าคลุมใช่ไหม ตรงศีรษะ อืม ขอยกมาบางข้อ อันนี้คือ คือตอนไปจริงๆเป็นงี้ป่ะเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายสำหรับ unmarried couple คนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันที่จะอยู่ด้วยกัน ฉะนั้นให้คิดถึงเรื่องนี้ตอนที่ทำการจองโรงแรม คือ คือมันจะเกิดขึ้นกับประเทศที่นับถืออิสลามเป็น เป็นหลัก ออฟเคยกะจีเคยไปตุรกี แล้วตอนแรกเราก็กังวล เพราะตอนที่เราขึ้นรถบัส ว่า เพราะว่ารถบัสของประเทศเหล่านี้เขาจะ มีเก้าอี้แยกด้วยระหว่างชายกับหญิง อ่า เราก็กังวลว่าจะโดนจับแยกไหม ปรากฏว่าไม่โดน ก็คือเหมือนเขาจะ โอเคกับชาวต่างชาติว่าจะนั่งด้วยกันอะไรก็เรื่องของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ ห้ามกอดจูบกันในที่สาธารณะ ก็มีอยู่ประมาณนี้ ไม่ได้พูดถึงเรื่องการแต่งตัวหรืออะไร ก็คง คงไม่ได้บังคับอะไรมาก ก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะครับ แค่วิสัยทัศน์ของผู้นำเท่านั้นเองที่สามารถพลิกโฉมประเทศมาได้ไกลขนาดนี้ อย่างอีกประเทศหนึ่งที่เราน่าจะรู้กันดี ก็คืออย่างสิงคโปร์ ซึ่งเป็นแค่เกาะเล็กมากๆ ยังเล็กกว่ากรุงเทพด้วยซ้ำ แต่กลายเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดใน อันดับต้นๆของโลก และก็แน่นอนรวยที่สุดในย่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย เพราะว่าวิสัยทัศน์ของผู้นำ ซึ่งเขาก็ไม่ค่อยได้มีอะไรเหมือนกันใช่ไหมเกาะเล็กนิดเดียวจะเพาะปลูกอะไรได้สักเท่าไหร่กันเชียว น้ำก็ยังต้องสิงคโปร์ก็ยังต้องซื้อน้ำจากมาเลเซีย แล้วถ้ามาเลเซียหยุดส่งน้ำเมื่อไหร่ก็มีปัญหากันทั้งประเทศแน่นอน เรายังต้องพึ่งพาคนอื่น แต่ก็ยังมาได้ถึงขนาดนี้ ฉะนั้นดูไบอาจจะดูสิงคโปร์เป็นต้นแบบ ก็แค่ช่วงสั้นๆสิบกว่ายี่สิบปีนี้ยังมาได้ไกลขนาดนี้ ถ้าเทียบกับอันที่น่าเสียดายจริงๆนะครับ ก็ของเราเองจำได้ลางๆว่าตั้งแต่ เด็กจนโตเนี่ยเมืองหลวงก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลง อาจจะมี ตึกหรูๆเพิ่มขึ้นบ้าง แต่นั่นคือฝีมือของเอกชน แต่ทางของส่วนกลางนั้นยังไม่เคยได้ข่าวเลยว่าทำอะไร ที่มันเป็นอันเนี้ยถามว่า เรามีแลนด์มาร์กอันไหนที่ สร้างขึ้นมาใหม่บ้างไหม ที่จากส่วนกลาง ไม่ไม่เคยได้ยินมีแต่ของเดิมที่มีอยู่แล้วอย่างพระราชวัง ซึ่งซึ่งมันเป็นของเดิมอยู่แล้วอะเรากินบุญเก่าบรรพบุรุษอยู่ตลอด แล้วก็จะมีอะไรใหม่ปุ๊บก็นั่นเอกชนไปทำฉันส่วนกลางไม่ไม่รู้เหมือนกันทำอะไรอยู่ มันก็จริงถ้ามาเถียงเรื่องของค่าครองชีพเนี่ยมันก็จริงว่าค่าครองชีพเรายังถูกของเขาแพง แต่ว่านั่นคือเราจงใจจะนำเสนอตัวเองเป็นประเทศค่าครองชีพถูก แล้วอย่างนี้คือมันจะมันก็ดี สำหรับคนมีเงินเท่านั้นเอง แต่สำหรับคนท้องถิ่นก็ยังต้องดิ้นรนกันไปวันๆนะครับ ครับก็อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ